อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกันอีกคือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับ มื้อนี้ที่ พาพี่น้องมาตีเขาพ่อใหญ่จ้อยครับ อันอยู่เทิงรถนี่เราสิออกไปอั่นใส่เขากลุ่มใหญ่ของพระครู โอ้ยสุดยอดเลย มึงดูพี่น้อง เลขรถก็งามงามแบบว่าเสือเอา พูดเลขกันหนึ่ง ซาเล้งขี่ซุมืออยู่แปดศูนย์ก็บ่ซื้อ พี่น้องเอ้ย พาไปซื้อตัวอื่นผลมันไหม <laughs> เบิดขนแหมเลยว่านนี่มึงดูเลขงามก็ได้เนาะ เอ้ย บ่ได้กลับเลยแปดศูนย์เต็มเต็มๆเลย มึงดู พาไปซื้อหยังแปดหนึ่งผล แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่นี่สิตีเขาเอาเจาะ
เอาเบิ่งให้แหน่
ตอกสามร้อย
เอาเบิ่งรถใหญ่ให้แหน่รถใหญ่ก็คือกัน
นี่นะเลขตัวเดียวกันหนึ่งแปดศูนย์นั่นก็หนึ่งแปดศูนย์ เลขงามอยู่ แต่ว่าบ่ซื้อเอา ตอกมาหลายตอกสองร้อยนึง
ตอบตอบให้แน่พี่น้องป้องไปว่าแม่นหยังที่รถ
โอ้ยโอ้ยอย่าว่าช่วย แมวแมวขี่รถ ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องพากันขี่ซุมือก็ว่านั่นที่ซาเล้งขี่ไปเฮ็ดงานก็ได้ บ่บ่เอาไปเอาตัวอื่น
เอาสิบแปดคุณสิ
ครับเอาสิบแปด
เอาตรงมันบ่ออกเลยปะ
สิบแปดแปดที่เวทเสือเอาว่าซั่น ปานใดก็บ่คักใจ อ่า อ่า มามาพี่น้อง ตีเข่ามื้อตีเข่าลูกพี่ว่า ใส่ไฟน้ำเจ้าเฮ็ดอะไป <laughs> สวัสดี ครับ มาว่าตีเฮ็ดค้อนตีเขาเสียกอยู่ไส
เอามาเฮ็ดโบราณโบราณคักแน่แท้เนาะบ้านนี้เนาะ
ครับ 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 อ๋อบ่ได้เข้ามาแล้วก็ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้พี่สิพาอั่น นี่เนี่ยไม้สิเฮ็ดค้อนตีเข่า
ยินบ่ตาทวน
ครับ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 
มากินข้าว
ไปเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคน
มาทำอาหารแล้ว
เอฟ ซี ทุกผู้คนนะครับ ขอบคุณขอบคุณ
มาขนเตียงเจ้าออกจากรถจากเตียงแม่มอง
โอ้ยซอยลูกพี่อันนี้ก่อน ครับขอบคุณครับสวัสดีครับซอยลูกพี่เฮ็ดอันจับผ่ากันลงงักงักอยู่ผู้เดียว ครับผมครับสวัสดีครับ